สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้มาใส่ปุ๋ยมะเขือครับ มะเขืออายุได้ประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วครับ ต้นประมาณเดือนกว่าก็จะใส่ประมาณกำหนึ่งนี่แหละครับ กระตุ้นเขาหน่อย ใส่เสร็จก็จะกลบดินพวกเศษอินทรีย์วัตถุด้วยครับ ให้เขาเป็นปุ๋ยไปในตัวด้วย ใบแก่อะไรก็เก็บออกหน่อย ก็ใส่ระยะนี้ ไม่ใส่ใกล้ต้นเขาเกินไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะตาย ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็ใส่ ถ้าเป็นปุ๋ยเกรดก็ใส่สูตร สิบห้า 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 ครับเสมอ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็ถ้า ถ้าเป็นพวกมะเขือพวกที่ผักที่กินผลก็ใส่พวกสัตว์ที่กินเนื้อด้วยครับ พวกขี้ไก่ พวกขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้หมูนี่จะดีครับเพราะว่าพวกขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้หมูเขาจะมีส่วนมากจะมีฟอสฟอรัสเยอะ ฟอสฟอรัสเยอะครับ เขาจะส่งเสริมการออกดอก ใบแก่ใบอะไรเราก็ปิดออกบ้างข้างล่าง สัตว์จำพวกกินเนื้อกินผักด้วย พวกขี้เป็ดขี้ไก่ จะส่งเสริมการออกดอกได้ดีครับถ้าควรใส่ ถ้าใส่ก็ใส่เดือนละสองครั้งครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จถ้ามีเวลาก็ควรกลบเขาหน่อยครับ เพื่อจะได้ลดการสูญเสียของปุ๋ยเรา และเป็นการกลบพวกอินทรีย์วัตถุของเราด้วย ให้พวกจุลินทรีย์พวกแบคทีเรียเขาได้ทำงาน ระยะของการใส่ปุ๋ยและการรดน้ำก็เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม สังเกตที่ใบของเขา ใบหรือกิ่งของเขา ยื่นออกมายาวแค่ไหนเราก็ใส่ตรงนั้นนะครับ เมื่อเขาโตแล้วเราก็ขยับออกเรื่อยๆสังเกตที่ใบและกิ่ง รดน้ำก็ขยับออกเรื่อยๆครับตามกิ่งตามใบของเขาการปลูกของแต่ละช่วงฤดูจะไม่เหมือนกันครับ ถ้าปลูกช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะดูแลเขาเป็นพิเศษ ปุ๋ยก็ควรใส่บ้าง รดน้ำเป็นประจำทุกทุกวัน ถ้าเป็นการรดน้ำก็ผมส่วนมากผมจะเลือกตอนเช้าครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จรดน้ำเสร็จก็ ให้เขาได้รับแสงพอดี ก็ประมาณใส่เสร็จรดน้ำเสร็จก็จะประมาณ แปดเก้าโมงครับให้เขาได้สังเคราะห์แสง ได้พอดี ถ้าปลูกในช่วงเริ่มต้นฤดูฝนก็แทบจะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยครับ เพราะว่าพวกอินทรีย์วัตถุพวกเขาจะย่อยสลายได้ดี ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย เขาจะงามเร็วครับ เพราะว่าเขาได้ธาตุอากาศธาตุอาหารจากน้ำและอากาศด้วย พวกอินทรีย์วัตถุถ้าเราหมั่นเติมก็จะงามเร็วครับ เขาย่อยสลายไปในตัวด้วย กิ่งหรือยอดไหนที่อยู่ต่ำเกินไปก็จะพึ่งเอาไว้ครับ เก็บเก็บออก นี่ผมปลูกไม่ได้ขุดกว้างครับ มีเวลาก็จะ มาพรวนดินข้างๆนี้ ข้างๆเขาจะแข็ง ถ้ามีเวลาก็จะ พรวนให้ให้รากเขาเดินได้สะดวก แต่ว่าก็อย่าใกล้รากเขาเกินไปครับ ถ้าช่วงไหนฝนตกชุกฝนตกหนัก หรือว่ามีพายุเข้าก็ไม่ควรใส่ปุ๋ยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ